ค่ะสำหรับวันนี้จะมาพูดถึงเทคนิคการหารเลขด้วย9โดยไม่ง้อการตั้งหารกันนะคะ อ่านเทคนิคกันเลยจ้า มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ 3,123 หารด้วย 9 นะคะ เราก็ตั้งไว้ก่อนเลยนะคะ จากนั้นเราก็ ดึงตัวแรกลงมานั่นก็คืออะไรคะ 3 แล้วนำตัวที่ดึงมาไปบวกกับตัวถัดไป เราจะได้ เป็น 4 ใช่ไหมคะ นำ4ไปบวกกับตัวถัดไป ได้เป็นอะไรคะ 6 ใช่ไหมคะ เราได้มาแล้วนะคะ 346 ค่ะ ต่อไปเราจะหาเศษกันนะคะ เศษเกิดจากการนำเลข 1 2 3 4 ตัวนี้มาบวกเรียงกันก็คือ 3 บวก 1 บวก 2 บวก 3 ได้คำตอบเป็นอะไรคะ เป็น 9 นะคะ ต่อไปเราก็เอาเลขที่เราบวกได้ 9 เนี่ยค่ะ มาหาร 9 อีกที จะได้คำตอบออกมาเป็น 1 ใช่ไหมคะ จากนั้นนำ 346 มาบวกกับ เลข 1 ตรงนี้นะคะ จะได้คำตอบสุดท้ายเป็น 346 บวก 1 เท่ากับ 347 นั่นเองค่ะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ